The Legend of Futian ตอนที่ 2407 เด็กสี่คน หลังจากที่เย่ฟู่เทียนออกจากสวนเซี่ยวซีเหวยแสงดาวก็ล้อมรอบสวนเซี่ยวทั้งหมดหากมีใครดูสวนเซี่ยวจากที่ไกลออกไปในอวกาศที่ไร้ขอบเขตมันจะเหมือนกับว่าทั้งสวนเซี่ยวถูกปกคลุมไปด้วยแสงดาว หลายปีก่อนสวนเซี่ยวซีเหวยถูกผนึกไว้ในก้อนหินเมื่อผนึกแตกออกมันจึงก่อตัวเป็นสวนเซี่ยวนี้ ก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะจากไปเขาได้ผนึกส่วนเสี้ยวอีกครั้งโดยใช้พลังของจักรพรรดิซีเหวยและทิ้งร่างโคลนของจิตสำนึกของเขาไว้ในส่วนเสี้ยวเพื่อคอวบคุมพลังของผนึกเพื่อไม่ให้แตกหักง่ายแม้ว่าผนึกจะถูกโจมตีมันก็จะแน่นเหมือนภูเขาหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเย่ฟู่เทียนก็จากไปอย่างสบายใจ ราวกับว่าการทดสอบทั้งหมดในอาณาจักรดั้งเดิมนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเขาในขณะนั้นเขายืนอยู่นอกสิ่งทั้งปวง ที่แคว้นสร้างชิงหมู่บ้านสี่มุมได้กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เจริญรุ่งเรืองในพื้นที่บางคนบอกว่าภายในหมู่บ้านลึกลับคลับของเมืองสี่มุมนั้นมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หัวหน้าของหมู่บ้านสี่มุม เมื่อข่าวลือแพร่สะพัดอาณาเขตสร้างชิงก็ประทุขึ้นและอิทธิพลของมันก็แพร่กระจายไปยังแคว้นศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนมาแสวงหาเส้นทางจากนายและต้องการเข้าไปในหมู่บ้าน ในโรงเตี๊ยมภายในเมืองสี่มุมผู้ฝึกตนหลายคนปรากฏตัวที่นี่บนอาคารโรงเตี๊ยมผู้ฝึกหัดรุ่นเยาว์สี่คนกำลังคุยกันรอบโต๊ะหินอันสง่างามทั้งสี่คนมีอารมณ์ที่ไม่ธรรมดาด้านล่างพวกเขาหลายคนยืนเคารพมีแม้กระทั่งหลายคนที่มีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่าทั้งสี่ หนึ่งในสี่ผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ที่มีผมสั้นพูดขึ้นเจ้าสามารถหยุดเสียเวลากับเราอาจารย์จะไม่รับศิษย์อีกต่อไปอย่างไรก็ตามเนื่องจากหมู่บ้านสี่มุมได้เกิดขึ้นก่อนโลกตราบใดที่เจ้าเต็มใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านและมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนเจ้าอาจจะได้เห็นเจ้านายสักวันหนึ่งหากการแสดงของเจ้าโดดเด่นกว่าที่อื่นหลังจากพูดเสร็จเขาก็ถอนหายใจลึกๆทุกๆปีเมื่อพวกเขาออกจากหมู่บ้านสิ่งเดียวกันก็จะเกิดขึ้น คนเหล่านี้ไม่ต้องการทำตามกฎและกลายเป็นกองกำลังภายนอกของหมู่บ้านแต่พวกเขาต้องการพบอาจารย์เพื่อแสวงหาเส้นทางเป็นไปได้อย่างไร ศิษย์พี่ไม่จำเป็นต้องตอบพวกเขาชายหนุ่มรูปงามที่มีผมยาวเป็นพิเศษกล่าวเขาหยิบแก้วขึ้นมาจิบสุราเขากำลังสนุกกับตัวเองการเสียดสีในสายตาของเขาชัดเจนเมื่อเขามองไปยังคนที่ยืนอยู่ข้างพวกเขาคนเหล่านี้หมดหวังที่จะแสวงหาผลลัพธ์ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่และเขาไม่เคยใส่ใจที่จะสนใจพวกเขาเลย ใช่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ อาจารย์เท่านั้นที่สอนเราอะไรทำให้พวกเขามีสิทธิ์ได้รับการยอมรับ เด็กผู้หญิงคนเดียวในหมู่ผู้ฝึกตนทั้งสี่ถามอย่างแผ่วเบาเธอดูสง่างามและเป็นประกาย และรัศมีของเธอก็มีความพิเศษเช่นเดียวกัน มีเพียงผู้ฝึกตนหนุ่มผมสั้นสีเข้มเท่านั้นที่นั่งอยู่ในความเงียบดูเหมือนเป็นคนเงียบๆนั่นใครนะทันใดนั้นผู้ฝึกตนหนุ่มผมยาวก็หันกลับมาและมองไปในระยะไกลแสงสีทองส่องประกายผ่านดวงตาของเขาวินาทีต่อมาร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาทั้งสี่ ทันใดนั้นทั้งสี่คนก็ลุกขึ้นซึ่งทำให้ผู้ฝึกตนทุกคนประหลาดใจในโรงเตี๊ยมคนนี้คือใคร ชายเถี่ยตาบอดใครบางคนพูดเบาๆชายเถี่ยตาบอดมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นตอนนี้เขากลับมาแล้วและรัศมีของเขาก็ทรงพลังมาก พ่อวัยรุ่นผมสั้นที่ถูกเรียกขานว่าศิษย์พี่อุทานเขาเป็นลูกชายของชายเถี่ยตาบอดเถี่ยโถเขาเป็นเด็กชายตัวเล็กๆที่ชอบติดตามหลิงน้อยในตอนนั้น เด็กหนุ่มรูปงามผมยาวคือฝางชุนและเด็กหญิงเพียงคนเดียวคือหลิงน้อยวัยรุ่นผมสั้นที่เงียบสงบคือเด็กที่เคยถูกลืมในหมู่บ้านโต้หยู ตอนนี้พวกเขาโตกันหมดแล้ว ลุงเทียฝางชุนและหลิงน้อยเปิดเผยท่าทางประหลาดใจขณะที่พวกเขายืนขึ้นมีเพียงโต้อยู่เท่านั้นที่ยังคงนิ่งเงียบ มากับข้าชายเทียตาบอดกล่าวก่อนจะบินขึ้นไปในอากาศผู้ฝึกตนทั้งสี่เดินตามหลังเขาและบินขึ้นไปบนฟ้า ไม่นานพวกเขาก็เห็นคนสี่คนรออยู่ข้างหน้าผมสีเงินของคนที่อยู่ตรงกลางปลิวไสวตามสายลม ความตื่นเต้นปรากฏบนใบหน้าของผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ทั้งสี่พวกเขาเร่งความเร็วและบินต่อหน้าเย่ฟู่เทียนฝางชุนและหลิงน้อยรีบเรียกเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ท่านอาจารย์เจ้ากลับมาแล้ว เทียโถเกาศีรษะเล็กน้อยขณะที่รอยยิ้มตรงไปตรงมาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา มีเพียงโต้อยู่เท่านั้นที่ไม่เคลื่อนไหวเขายืนอยู่ในที่ที่เขาอยู่เขาโค้งคำนับเย่ฟู่เทียนและทักทายเขาอาจารย์ เย่ฟู่เทียนต้องมองอีกครั้งก่อนที่เขาจะจำทั้งสี่คนได้ตอนนี้เด็กๆโตกันหมดแล้ว ผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ทั้งสี่ดีใจมากที่ได้เห็นเขาแต่วิธีที่พวกเขาแสดงออกนั้นแตกต่างออกไปบ้างอาจเป็นเพราะบุคลิกของพวกเขาฝางชุนน่าจะเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและขี้เล่นมากที่สุด เย่ฟู่เทียนเคาะศีรษะของฝางชุนและลูบหัวของหลิงน้อยจากนั้นเขาก็มองไปที่เถี่ยโถที่มีรอยยิ้มที่ดูงี่เง่าเล็กน้อยทั้งสี่คนดูเหมือนจะมีบุคลิกเหมือนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆโต้อยู่เมื่อเห็นข้าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เย่ฟู่เทียนกล่าวเมื่อเห็นว่าโต้อยู่ยังคงโค้งคำนับ โต้อยู่เป็นเด็กที่น่าสงสารที่สุดในสี่คนเมื่อเป็นเด็กกำพร้าเขากินจากโต๊ะของทุกตระกูลในหมู่บ้านและไม่มีใครดูแลเขา อาจารย์โต้อยู่พยักหน้าก่อนยืนตรงและมองไปที่เย่ฟู่เทียนมีแสงพิเศษในสายตาของเขาขณะที่เขามองไปที่เย่ฟู่เทียนท้ายที่สุดชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปโดยเย่ฟู่เทียนแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักโต้อยู่ตัวน้อยที่โตมากับการกินจากโต๊ะของตระกูลอื่นมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเย่ฟู่เทียนปรากฏตัวในตอนนั้นมีความหมายสำหรับเขาอย่างไร ศิษย์พี่ไม่จำเป็นต้องดูถูกอาจารย์มากนักทำตัวให้เป็นธรรมชาติฝางชุนพูดพลางหัวเราะเล็กน้อย เย่ฟู่เทียนมองมาที่เขาและพูดว่านี่อะไรพวกเจ้าจัดอันดับกันเหรอ ท่านอาจารย์พวกเราทุกคนเป็นลูกศิษย์ของท่านแน่นอนว่าเราต้องรู้ว่าใครอาวุโสที่สุดและใครอ่อนกว่ากันมากที่สุดข้าคนโตหลิงน้อยเป็นศิษย์พี่คนที่สองเถี่ยโถเป็นศิษย์พี่และโต้อยู่เป็นน้องคนสุดท้องดังนั้นเขาจึงเป็นศิษย์พี่คนที่สี่ฝางชุนกล่าว เย่ฟู่เทียนมองมาที่เขาและส่ายหัวแม้ว่าเขาจะรู้สึกอบอุ่นในหัวใจสิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงวันที่เขาฝึกฝนในกระท่อม เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้นและศิษย์พี่และพี่สาวของเขาในกระท่อมก็ดูแลเขามากที่สุด ท่านอาจารย์เทพธิดาทั้งสองนี้เป็นใครหลิงน้อยให้ความสนใจหวาเจียวี่และฮั่วชิงชิงมาตลอดหลิงน้อยให้ความสนใจเป็นพิเศษกับหวาเจียวี่ที่ยืนเคียงข้างอาจารย์อย่างใกล้ชิดซึ่งทำให้เธอเดาถึงตัวตนของหวาเจียวี่แต่เธอไม่แน่ใจนั่นเป็นเพราะว่าในตอนนั้นเมื่อเย่ฟู่เทียนมาที่หมู่บ้านมันเป็นกับอีกคนหนึ่ง นี่คืออาจารย์ของเจ้าและนี่คือเพื่อนของข้าเธอชื่อฮั่วชิงชิงเย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมกับยิ้มหลิงน้อยสะดุ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มอันแสนเส้นแสงจะปรากฏบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอกล่าวว่าเป็นความยินดีของหลิงน้อยที่ได้พบอาจารย์หญิงเจ้าสวยจริงๆเหมือนเทพธิดาเลยป้าหัวเจ้าด้วย เจ้าเริ่มพูดจาเห็นแสงเส้นแสงอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เย่ฟู่เทียนกล่าวรอยยิ้มที่อ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหวาเจียวี่ขณะที่เธอชมเชยน้องหลิงก็สวยเหมือนกัน ขอบคุณอาจารย์หลิงน้อยตอบพร้อมยิ้มเส้นแสง ศิษย์ฝางชุนยินดีที่ได้พบอาจารย์ ศิษย์เทียโถยินดีที่ได้พบอาจารย์ ศิษย์โต้อยู่ยินดีที่ได้พบอาจารย์ อีก3คนทักทายหวาเจียวี่พวกเขาจริงจังกว่าตอนที่เห็นเย่ฟู่เทียนมาก ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นแค่ปฏิบัติกับข้าเหมือนที่เจ้าทำกับเจ้านายของเจ้าหวาเจียวี่กล่าวพร้อมยิ้มเธอรู้สึกถึงความเคารพที่เด็กๆมีต่อเย่ฟู่เทียน อาจารย์หญิงพูดถูกไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเย่ฟู่เทียนกล่าวกลับหมู่บ้านกันเถอะ ใช่ทุกคนพยักหน้าก่อนที่กลุ่มจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่นานพวกเขาก็กลับไปที่หมู่บ้านสี่มุม ชาวบ้านต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นเย่ฟู่เทียนกลับมาเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้านหลิงน้อยถามท่านอาจารย์ทำไมท่านปู่ไม่กลับมา ท่านปู่รู้สึกสบายใจกับอาจารย์ที่ดูแลพวกเจ้า ดังนั้นเขาจึงต้องการอยู่ที่นั่นและทำงานอย่างหนักเพื่อยกระดับการฝึกฝนของเขาเพื่อปกป้องเจ้าในอนาคตเย่ฟู่เทียนตอบแล้วยิ้มหลิงน้อยขดริมฝีปากของเธอและพูดว่าอาจารย์ข้าไม่ใช่เด็กผู้หญิงอีกต่อไปแล้วตอนนี้ข้าก็เป็นเหรินหวงด้วย เหรินหวงอายุ30ปีนั่นช่างเลวร้ายจริงๆทว่าผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ทั้ง4คนเป็นเหรินหวงซึ่งเป็นเหรินหวงแท้ 100% อย่างไรก็ตามกระบวนการฝึกฝนของพวกเขามีความพิเศษพวกเขาเกิดมาพร้อมกับเส้นทางโดยธรรมชาติได้รับการอุปถัมภ์โดยทางใหญ่และสอนตั้งแต่อายุน้อยโดยอาจารย์ตั้งแต่ยังเด็กการฝึกฝนของพวกเขามีเจตจำนงตามธรรมชาติของเส้นทางซึ่งเร่งความเร็วของการฝึกฝนอย่างมากและทำให้พวกเขาไปถึงระดับปัจจุบันได้ในวันนี้ ไม่มีทางลัดในการฝึกฝนอย่างไรก็ตามมีบุคคลที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ จากนี้จะเห็นสิ่งที่มู่หยุนชูจากตระกูลหมู่หยุนในหมู่บ้านสี่มุมพลาดไปย้อนกลับไปตอนนั้นมู่หยุนชูเป็นผู้นำของเด็กๆในหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้นอาจารย์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแค่อาจารย์เพื่อความรู้พื้นฐานได้เริ่มสอนการฝึกฝนให้กับหลิงน้อยและอีก3คน อาจารย์เป็นบุคคลที่มีครั้งเดียวในชีวิตอย่างแท้จริงเย่ฟู่เทียนถอนหายใจเมื่อมาถึงสำนักเอกชน อาจารย์ เย่ฟู่เทียนโค้งคำนับเล็กน้อย เข้ามา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างในกลุ่มเดินเข้าไปในลานบ้านอาจารย์นั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียน หวาเจียวี่ ฮั่วชิงชิงและเฉินยี่ พวกเจ้าทุกคนไม่ธรรมดา เขาพูดเบาๆ เย่ฟู่เทียนมองไปที่เจียวี่ เฉินยี่และฮั่วชิงชิงซึ่งอยู่ข้างๆเขาไม่ง่าย เจียวี่มีมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อยู่กับเธอต้นกำเนิดของฮั่วชิงชิงนั้นไม่ง่ายเลยเฉินยี่ก็มีความลับบางอย่างเช่นกัน อาจารย์เห็นผ่านทั้งหมดนั้นหรือไม่ เจ้ามีอะไรจะทำไหมคราวนี้จะกลับหมู่บ้าน อาจารย์ถามเย่ฟู่เทียน ท่านอาจารย์เรามาเพื่ออำลาและพบเด็กๆด้วย เย่ฟู่เทียนกล่าวเรากำลังวางแผนที่จะเดินทางไปยังโลกตะวันตกก่อนหน้านั้นเราจะไปที่แคว้นแสงด้วย ดีแล้ว อาจารย์พยักหน้าแทนที่จะติดอยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมมันอาจจะดีที่จะวางทุกอย่างลงและสัมผัสกับโลกภายนอกที่อยู่ห่างไกลออกไปเจ้าเคยไปเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น ดังนั้นโลกตะวันตกจึงเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียว ท่านอาจารย์พวกเราก็อยากไปเช่นกัน ฝางชุนกล่าว ใช่ หลิงน้อยและเถี่ยโถพยักหน้าเช่นกันโต้อยู่ยังมองไปที่เย่ฟู่เทียนดูเหมือนว่าเขาจะตั้งตารอเช่นกัน เย่ฟู่เทียนมองไปทางพวกเขาทั้งสี่ขณะที่เขากำลังจะปฏิเสธพวกเขาอาจารย์กล่าวว่าเด็กสี่คนนี้ได้เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้แล้วแต่พวกเขายังไม่เคยออกไปนอกเมืองสี่มุมมาก่อนถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกไปข้างนอกแล้วจริงๆเจ้าควรพาพวกเขาไปด้วย ทั้งสี่เป็นผู้ฝึกตนขั้นเหรินหวงทั้งหมดแต่พวกเขาก็ไร้เดียงสาและเรียบง่ายจิตใจของพวกเขาบริสุทธิ์และบุคลิกของพวกเขาก็สะอาดเหมือนกระดาษเปล่าแต่เป็นเพราะเหตุนี้เองที่พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าทั้งหมดนี้และไปถึงสถานะปัจจุบันของพวกเขาได้ ตอนนี้อาจารย์คิดว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องออกไป เมื่อเย่ฟู่เทียนได้ยินอาจารย์พูดเช่นนั้นเขาก็ลังเลแล้วพยักหน้าและพูดว่าก็ได้ ทั้งสี่เป็นผู้ฝึกตนขั้นเหรินหวงทั้งหมดพวกเขาจะถือว่าเป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังภายนอก ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงชายเถี่ยตาบอดก็อยู่ที่นั่นด้วย ดังนั้นเขาจึงสามารถดูแลพวกเขาได้เช่นกันไม่ควรนำพวกเขาออกไปและสัมผัสกับโลก The Legend of Futian ตอนที่ 2408 ความลับของเฉินยี่ แคว้นศักดิ์สิทธิ์นั้นไร้ขอบเขตและกว้างใหญ่และมีแผ่นเปลือกโลกจำนวนนับไม่ถ้วน แคว้นแสงเป็นแคว้นที่สูงที่สุดภายในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ใช่เมืองจักรพรรดิตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแคว้นศักดิ์สิทธิ์เป็นอาณาเขตที่ค่อนข้างแปลกจากทั้งหมด 18 แคว้นเนื่องจากประวัติศาสตร์ของมันแคว้นแสงจึงถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับและเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการสำรวจสำหรับผู้ฝึกตนจำนวนมาก นอกจากนี้เมื่อเทียบกับแคว้นอื่นๆในแคว้นศักดิ์สิทธิ์แคว้นแสงในปัจจุบันมีขนาดเล็กที่สุดเนื่องจากอาณาเขตส่วนใหญ่ถูกแบ่งโดยพื้นที่โดยรอบอื่นๆมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคว้นแสงอีกต่อไปบางคนถึงกับอ้างว่าแคว้นแสงไม่เคยมีอยู่จริง ดังนั้นหลายปีต่อมาที่จริงสิ่งที่เรียกว่าแคว้นแสงเป็นเพียงแคว้นเดียวแคว้นที่เหลืออยู่แห่งนี้คือสิ่งที่โลกเรียกว่าแคว้นแสงในปัจจุบันซึ่งเรียกอีกอย่างว่า เมืองแสง แคว้นคือเมือง แน่นอนเมืองนี้กว้างใหญ่และมีพลังลึกลับ ตามตำนานเล่าว่าเมืองแสงนั้นเป็นวิหารแสงและทั้งเมืองก็เป็นบริเวณของวัดแห่งแสงนี่คือเหตุผลที่หลายปีต่อมาเมืองแสงถูกปกคลุมไปด้วยแสงและดูเหมือนจะมีพลังแห่งแสง อย่างไรก็ตามแสงสว่างมีอยู่ทุกที่หลายคนได้รับแสงตั้งแต่แรกเกิดเป็นเพราะว่ามันมีอยู่ทุกคนทุกแห่งที่ยากต่อการจับภาพและทำความเข้าใจนอกจากจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถประเภทนี้แล้วผู้ฝึกตนส่วนใหญ่ในโลกยังไม่สามารถรับรู้เส้นทางอันยิ่งใหญ่แห่งแสงได้นับประสาอะไรกับมัน เฉินยี่เป็นผู้ฝึกตนเพียงคนเดียวในวิธีการแห่งแสงที่เย่ฟู่เทียนเคยเห็นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในแคว้นศักดิ์สิทธิ์คนส่วนใหญ่ที่ฝึกฝนวิธีการแห่งแสงอยู่ในเมืองใหญ่ที่สว่างไสวนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฝึกฝนพลังแห่งแสง แต่ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมน้อยที่สุดสำหรับผู้ที่ฝึกฝนและเข้าใจเส้นทางอันยิ่งใหญ่อื่นๆในเวลานี้ในความว่างเปล่านอกแคว้นแสงผู้คนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางผ่านความว่างเปล่าระหว่างก้อนเมฆและหมอกในกลุ่มนี้มีทั้งหมด9คนข้างใต้นั้นมีเรือเหาะที่ส่องแสงสีทองมันมีพลังเชิงพื้นที่อันยิ่งใหญ่ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ มันพาพวกเขาเดินทางผ่านอวกาศอย่างต่อเนื่องเคลื่อนที่ผ่านเมฆและหมอก ทั้ง9คนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่ฟู่เทียนและผู้ติดตามของเขา เย่ฟู่เทียนหวาเจียวี่ฮั่วชิงชิงเฉินยี่ชายเถี่ยตาบอดและเด็กอีก4คนรวมถึงฝางชุน เกือบจะมีในเวลานี้บนเรือเหาะเฉินยี่พูดขึ้นในขณะที่ยังคงมองไปไกลเขาเป็นคนตลกอยู่เสมอเขาดูมีสติสัมปชัญญะและจริงจังในขณะที่เขามองดูแสงจ้าที่ตกลงมาจากฟากฟ้าไกลออกไป ไม่น่าแปลกใจที่มันถูกเรียกว่าลานแสงเย่ฟู่เทียนกระซิบแสงลงมาจากท้องฟ้าและมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมากมันก็เพียงพอแล้วที่จะแยกแยะแคว้นนั้นออกจากพื้นที่อื่นราวกับว่ามันเป็นโลกอิสระของตัวเองไม่มีใครมีความคิดใดๆว่าพลังชนิดใดที่สามารถทำให้เกิดวิสัยทัศน์ดังกล่าวได้ เจ้ามาจากที่นี่หรอเย่ฟู่เทียนถามเฉินยี่ที่อยู่ข้างๆเขา เฉินพยักหน้าข้าโตที่นี่ตอนที่ข้ายังเป็นเด็กแสงที่ตกจากท้องฟ้าสามารถทำให้คนรับรู้ถึงพลังของแสงได้ชัดเจนขึ้นมากข้าสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของแสงตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็กและแสงประเภทนี้ก็หล่อเลี้ยงร่างกายของข้า นั่นอธิบายร่างกายส่องสว่างของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่เจ้าครอบครองเย่ฟู่เทียนมองไปที่เฉินยี่และกล่าวต่อแล้วเจ้าเป็นใคร เห็นได้ชัดว่าเฉินยี่เป็นมากกว่าที่เขาปรากฏตัว ข้าเป็นใครเฉินยี่ยิ้มเล็กน้อยดูถูกตัวเองชายตาบอดคนนั้นบอกว่าข้าเกิดมาเพื่อเป็นคนพิเศษแต่ข้าไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับมันเลยเป็นเวลาหลายปีที่ข้าชินกับการอยู่คนเดียวข้าไม่ได้มีอะไรพิเศษ คำกล่าวของเฉินยี่เปิดเผยมากมายต่อเย่ฟู่เทียนดูเหมือนว่าเฉินยี่เป็นคนที่มีเรื่องราว แล้วทำไมเจ้าถึงไปที่แคว้นตงหวงเย่ฟู่เทียนถามด้วยความอยากรู้แคว้นแสงนั้นค่อนข้างห่างไกลจากแคว้นตงหวงเฉินยี่ไปที่นั่นในช่วงแรกของการเป็นเหรินหวงโดยไม่ทราบสาเหตุ เพราะมีคนขอให้ข้าไปเฉินยี่ยิ้มและพูดมองดูบริเวณที่มีแสงไฟสาดส่องลงมา เย่ฟู่เทียนไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรมีคนขอให้เขาไปหรือไม่ ใครเป็นคนขอให้เฉินยี่ไปที่แคว้นตงหวงดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในแคว้นตงหวงแต่เขากลับหนีไปกับเขาในภายหลังและเดินมาทางนี้ แต่ดูเหมือนว่าเฉินยี่จะไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ต่อเขายังคงมองออกไปไกลๆเมื่อจู่ๆเขาก็ถามขึ้นว่าเจ้าเชื่อในโชคชะตาไหม เย่ฟู่เทียนดูหม่นหมองเมื่อได้ยินคำถามของเฉินยี่โชคชะตา ทำไมเฉินยี่ถึงถามเขาแบบนั้น ในระดับหนึ่งเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและพูดต่อเมื่อตอนที่ข้ายังเป็นวัยรุ่นข้ารู้จักโหราจารย์ที่มองเห็นอนาคตได้ ข้าไม่ได้จริงๆเฉินยี่กล่าวดวงตาของเขาขยับออกไปและเปลี่ยนเส้นทางไปที่เย่ฟู่เทียนเขายิ้มอย่างไรก็ตามแม้ว่าข้าจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ข้าก็อยากจะลองดู ข้าไม่เข้าใจเย่ฟู่เทียนกล่าวเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเฉินยี่หมายถึงอะไร บางทีเจ้าอาจจะทำในภายหลังเฉินยี่ยิ้มและพูดตอนนี้ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้ เย่ฟู่เทียนดูงุนงงเล็กน้อยเขารู้สึกว่าวันนี้เฉินยี่ดูเหมือนจะพูดปริศนาคำพูดของเขาไม่โปร่งใสเลย เฉินยี่ซ่อนความลับแบบไหน เขาต้องการจะพูดอะไรกันแน่ เรือเหาะยังคงเคลื่อนไปข้างหน้าแล่นผ่านความว่างเปล่าแม้ว่าพวกเขาจะมองเห็นสถานที่แห่งแสงได้จากระยะไกลแต่แท้จริงแล้วพวกเขายังอยู่ห่างจากที่นั่นค่อนข้างมาก แสงที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกปกคลุมแคว้นแสงทำให้มันสว่างกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้มาก ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะมองเห็นได้แต่จริงๆแล้วพวกเขายังห่างไกลออกไปมาก ผ่านไปครู่หนึ่งเรือเหาะได้ทะลุผ่านเมฆและหมอกและในที่สุดก็มาถึงแคว้นแสง ในความว่างเปล่านั้นไม่มีหมอกหรือเมฆมีเพียงแสงที่ส่องมาจากแหล่งกำเนิดที่ไร้ขอบเขตเท่านั้น เย่ฟู่เทียนยื่นมือออกมาและเขาสามารถมองเห็นแสงที่ส่องอยู่บนมือของเขาด้วยตาเปล่าโลกนี้สว่างไสวกว่าที่ใดๆที่เขาเคยไปเมื่อแสงส่องลงบนร่างกายของเขาเขาก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อัศจรรย์น่าจะเป็นอย่างที่เฉินยี่อธิบายไว้บางคนสามารถเกิดมาพร้อมกับพลังแสงชนิดนี้เท่านั้น เราจะไปที่ไหนเย่ฟู่เทียนถามเฉินยี่ แคว้นแสงนี้เคยเป็นเพียงแค่เมืองแต่จริงๆแล้วมันเป็นอาณาเขตของวัดแห่งแสงในเมืองนี้มีข่าวลือว่าสุสานของวิหารแห่งแสงอยู่ที่นั่นและนั่นคือที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปเฉินยี่กล่าวว่าไปต่อข้าจะบอกทางให้เจ้า สุสานของวัดแห่งแสงมีอยู่จริงหรือเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยความสงสัยถ้าเป็นเช่นนั้นมีกี่คนที่มาที่นี่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อพยายามค้นหาสุสานของวัดแห่งแสง เจ้าถามข้าเหรอเฉินยี่ยักไหล่และกล่าวว่าแต่เจ้าพูดถูกหลายปีที่ผ่านมามีคนมากมายมาค้นหาสุสานของมัน แม้แต่จวนของหัวหน้าแคว้นที่ดูแลแคว้นแสงก็ถูกสร้างขึ้นใกล้กับสุสานด้วยเหตุผลที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามไม่มีใครเคยประสบความสำเร็จในการค้นหาสุสาน ดังนั้นใครจะรู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ แล้วทำไมเจ้าถึงขอให้ข้ามาที่นี่กับเจ้าเย่ฟู่เทียนถามและคำถามนี้ดูเหมือนจะเข้าถึงหัวใจของเรื่องที่อยู่ในมือ เฉินยี่มองมาที่เขาและยิ้มเพราะมีคนเชื่อในเรื่องนี้